รถแบคโฮ Mitsubishi ma03 สภาพดีพร้อมใช้งาน นำเข้าจากญี่ปุ่นไม่เคยใช้ในไทย เครื่อง Mitsubishi ดีเซล4สูบแรงดีปั๊มดี แทรคเหล็กมีใบมีดดัน ชั่วโมงทำงานน้อย 1,000 กว่าชั่วโมง มีใบ invoice ใบแจ้งจำหน่าย ทำสีใหม่เก็บงานต่างๆเรียบร้อย ราคา 165,000 บาท เข้ามาดูรถได้ที่ร้าน อำเภอบางเสาธง จังหวัดสมุทรปราการ ทักมาขอดูภาพเพิ่มเติมได้ ต่อรองราคาได้ ติดต่อได้ที่โทร 065-360-6899 ลิงก์สำหรับสถานที่ตั้งร้านอยู่ด้านล่าง ฝากกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดรถราคาถูกใหม่ๆ